You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. No.
หลายคนอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าแมวตัวไหนชื่ออะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้มา ไล่ชื่อทีละตัวตามลำดับการมาอยู่บ้านเรา เริ่มจากน้องแมวตัวแรกของบ้าน และเป็นตัวที่เป็นบอส โหดยิ่งกว่าหมา หมายังต้องกลัวหนูเลยเนาะ ว่าไหม ลิลลี่ยังต้องให้หนูกินข้าวด้วยเลยอะ น้องโดลา ต้องเรียกว่าพี่โดลาสิ พี่ใหญ่ของบ้าน ไม่ใช่อายุนะ อายุน่าจะเป็นลูมิน่าจะเป็นอายุเยอะสุดในบ้าน หรือเปล่า เริ่มจำวันเกิดแมวไม่ได้ และนี่คนที่สองก็คือน้องลูมิฮะ ลูมิกับโดลา มาแบบไล่ๆกันเลย ซึ่งลูมิเนี่ยคือพันธุ์ exotic นะ แต่เป็น exotic ขนยาว คือไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่า <laughs> คือลูมิเขาจะไม่มีความเป็น exotic เลยอะหน้าหนูเป็น exotic ตรงไหนอะลูก แล้วก็มาเป็นน้องมิโลค่ะ มิโลนี่มาไกลนะเนี่ย ต้องไปรับที่สนามบิน เพราะว่าบินมาจาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจังหวัดอะไรคาโกชิมะ เห็นในรูปแล้วแบบหน้าตาดีดีตอนเป็นเด็ก ก็รีบซื้อมาทันที Scottish Fold นะคะ หูหนูไม่ค่อยโฟหรือเปล่าเนี่ย จนมันลืมว่าหนูเป็น Scottish Fold เลยอะ คนต่อมาก็คือ exotic นะคะ น้องมารุ ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของลูมิเอง แล้วแบบ เป็นน้องชายที่คนละแม่ เป็น exotic ที่ก็ไม่ค่อยน่า exotic เท่าไหร่ จริงๆหน้าไม่สมส่วน <laughs> แล้วปัญหาคือขนสภาพแย่มาก ขนเขาไม่เหมือนขนมิโลหรือขนโดลาจะแบบเป็นสังกะตังตลอดเวลา ซึ่งก็เหมือนกับลูมิเลย คือคิดว่าตัวพ่อพันธุ์น่าจะไม่ค่อยโอเคในด้านขนนะ แต่ไม่เป็นไร ก็น่ารักเหมือนเดิม แล้วก็มาเป็นน้องคานนะ น้องคานมาพร้อมกันกับเจสซี่ มาจากครอบครัวเดียวกัน แต่ว่าคนละพ่อคนละแม่ไปเลยนะ มาจากรัสเซียเหมือนกัน ฟาร์มเดียวกัน คือให้มาเป็นคู่กันนะ คือจับคู่ไว้แล้วว่าสองคนนี้จะมาเป็นพ่อแม่คู่แรกของฟาร์มเรา ตอนที่เราตัดสินใจว่าจะทำฟาร์มแมว คนต่อมาก็คือกุชชี่ค่ะ เพราะว่าเห็นรูปแล้วหน้าตาสวยสวย ก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งกุชชี่นี่เป็น Scottish Fold เหมือนกัน มาจากรัสเซีย ต่อจากกุชชี่ก็เป็นซาร่านะคะ แต่ว่าซาร่ากลับดาวแมวไปแล้ว แล้วก็มาเป็นน้องฟิโอนา ซึ่งฟิโอนามาจากยูเครน หลังๆมานี่ก็จะมีแต่ British นะคะ British หมดเลยตัวอื่นๆ แล้วก็เป็นน้องเวล เอ๊ะ จำไม่ได้ว่าน้องเวลมาก่อนหรือหลังฟิโอนาแต่คิดว่าใกล้ๆกัน น้องเวลก็มาจากรัสเซียเหมือนกัน นี่ก็คือแบบตอนที่อยากจะได้สีน้องเวล เพราะว่าไปเห็นแมวตัวหนึ่งใน Instagram แล้วแบบตาสีฟ้าสวยมาก ก็เลยไปหาฟาร์มที่แบบว่ามีตัวหน้าตาแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เป็นน้องเวลมา แล้วก็มาเป็นน้องลูน่านะ ลูน่านี่เป็นเด็กจากเมืองไทย เพราะว่าการนำเข้าจากรัสเซียมันเสีย2ต่อ ต้องส่งไปเมืองไทยก่อน แล้วก็ไปอยู่เมืองไทยประมาณ 6 เดือนเพื่อทำเรื่อง แล้วถึงจะส่งมาญี่ปุ่นได้อะก็เลยลองหาแมวในไทย ก็จะประหยัดค่าเครื่องค่าอะไรได้อีกอะ เลยกลายมาเป็นลูน่านะคะ พอมีลูน่าเสร็จก็เป็นเนี่ยค่ะ จินนี่ จินนี่ก็มาจากเมืองไทยเหมือนกัน บ้านเดียวกับลูน่าเลย ก็จริงๆแม้ว่าจะบอกว่าแบบจากเมืองไทยจริงๆเขาก็มีรากมาจากแถวรัสเซียยูเครนกันเหมือนกันน่ะ ก็คือเป็นแบบพวกรุ่นลูกของกลุ่มนั้น ทีนี้ก็จะเป็นพวกแมวรุ่นลูกนะที่ได้อยู่บ้านเรา ก็คือจัสมินคนแรกเลย เนื่องจากว่าไปบ้านใหม่แล้วบ้านใหม่แบบเหมือนเลี้ยงไม่เป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด แล้วเขาก็แบบมาหาว่าจัสมินเป็นโรคขาดวิตามิน B12 ซึ่งจริงๆดูค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ธรรมดามาก แต่ดีแล้วเพราะดูแล้วถ้าจัสมินอยู่บ้านนั้นไม่น่าจะดี เขาเลี้ยงแมวไม่เป็นนะมันบอกว่าแมวไม่ฉี่แบบเอาไปขังแปลกๆงงๆคือหลายอย่างมาก หลายเรื่องมากจนแบบต้องบอกเขาว่าเอากลับมาเดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวดูแลเอง เดี๋ยวคืนเงินพร้อมค่าชินคันเซ็นให้ด้วย เอาคืนมาอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วก็นี่เทียร่า เทียร่าก็เป็นลูกลูน่าเหมือนกันกับจัสมินเลย ซึ่งเทียร่าเนี่ยตอนเกิดมีปัญหาที่ ขับถ่ายการขับถ่ายอะเหมือน ก้นเขาจะมีปัญหาที่มีความผิดปกติ แต่ในการใช้ชีวิตคือปกติทั่วไปเลย แค่ตอนเป็นเด็กอะมันจะมี เหมือนกับว่ามันไม่เหมือนแมวอื่นทั่วไปค่ะ ก็เลยไม่สามารถหาบ้านได้ก็ต้องอยู่บ้านเรา แล้วก็ยูเนียน ยูเนียนนี่คือดวงชะตาต้องอยู่บ้านเราเนื่องจาก ตอนนั้นเหมือนยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นวายๆก็ไม่ได้แบบลงขายยูเนียนเท่าไหร่ <laughs> ไปไปมามายูเนียนก็อายุเยอะแล้วก็เลยเอ้า หนูอยู่บ้านมาหมาไปเลยแล้วกันแล้วหนูเป็น เนี่ยเด็กขนสั้นมาก ขนเหมือนพ่อเวลเลยเขาเรียกว่าขนเป็นแบบกำมะหยี่ค่ะ ลูกของแม่จินนี่กับเวล และก็คนสุดท้ายของบ้านนะคะ ก็คือวินเซนต์ เพราะว่าวินเซนต์ไม่สบายเป็นหวัดแล้วแบบมีเชื้อ ที่ตาแล้วตาก็เนี่ยกาตากลายเป็นแบบ ไม่ปกติก็เลยต้องอยู่บ้านเรา เป็นพรหมลิขิตมาแล้วอะที่ว่าใครจะได้ไปอยู่บ้านไหนหรือจะต้องอยู่บ้านเรานะคะ ก็ดูแลกันไปจนหมดอายุขัยอะ ครบ15ตัวแล้วค่ะ จริงๆเหมือนเยอะนะเนี่ยคำว่า15ตัวแต่ไปมาก็แบบเอ้ามีแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย <laughs> วุ่นเล็กน้อยเพราะว่าแมวเขาไม่อะไรมากเลยเราแค่แบบเก็บ toilet เขากินข้าวกินปลาแค่นี้เลยอ่ะเขาไม่ทำอะไรมาก แค่บ้านพังเล็กน้อย มีฉี่ตามมุมบ้านบ้างตามอะไรบ้างตามเก็บตามเช็ดอยู่ทุกวันแล้วก็ดูดฝุ่นขนแมวทุกวันนะแค่นี้ค่ะไม่ยากมาก อ่ะมีทะเลาะกันบ้างนั่นไงนั่นไงจะทะเลาะกันละ <laughs> โอ้ย ทะเลาะกันแต่ไม่เคยถึงขั้นเลือดตกยางออกกันเลยนะคะ มีแค่ขนกระจุยให้เราไปเก็บเฉยๆ แต่ก็ถือว่าทุกคนก็เป็นเด็กเรียบร้อยอ่ะ อ๋อมีคนนึงไม่เรียบร้อย เทียร่า เทียร่านี่จริงๆเปลี่ยนชื่อนะชื่อเทสลาเพราะว่าเด็กที่บ้านเราเรียกเทียร่าว่าเทสลาหมดเลย เทียร่า เทสลาหนู ตัวซน เนี่ย ตัวซนที่สุดอันดับหนึ่ง
อัปเดตคุณตานะคะ ก็เมื่อวานผ่าตัดเรียบร้อยค่ะบล็อกหลังแล้วก็เขาเรียกว่าผ่าดามกระดูกด้วยเหล็กอะค่ะ ก็เข้าไปตั้งแต่ประมาณบ่ายสองแล้วก็ได้กลับไปที่ห้องนะตอนประมาณ3 ทุ่ม ก็มีน้าเบียร์กับคุณอาวาสไปคอยให้กำลังใจก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ออกมาก็เรียบร้อยดีค่ะ ตอนนี้ก็นอนรอดูว่าจะแบบเป็นยังไงต่อไป ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องออกจากโรงพยาบาลอะไรเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าน่าจะต้องรอให้แบบแผลผ่าตัดมันแบบดีหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอฟังคุณหมอต่อไปค่ะ แต่ได้ผ่าตัดแล้วก็สบายใจแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้หายนะคะ หลังจากที่แบบโอ้ยนอนปวดขาเจ็บตรงขาที่เป็นกระดูกมันหักมาหลายวันมากอ่ะ ในที่สุดก็โอเค ต่อไปนี้จะได้หายแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเดินได้อะไรขนาดไหน แต่ก็คงจะไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะคะ แล้วพอคุณตาเริ่มนั่งรถเข็นได้อะไรก็คงจะกลับไปเยี่ยมคุณยายเหมือนเดิมค่ะ คุณตาก็แบบโอ้ยคิดถึงคุณยายอยากไปเจอแล้วนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ใกล้ละใกล้หายแล้ว ส่วนที่เห็นมีใส่แว่นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ช่วงนี้คือแบบถ้าไม่ใส่แว่นอะมองโทรศัพท์ไม่เห็นเลย <laughs> เนี่ย อันนี้คือใส่แว่นเพื่อให้มองเห็นในกล้องนะคะ แค่จะแบบดูโทรศัพท์ค่ะ ก็มองไม่เห็นแล้ว ต้องแบบเอาแว่นมาใส่ คอมพิวเตอร์ก็มองไม่เห็นนะคะ ทำงานไม่ได้ มันเหมือนกับตาพร่ามัวไปหมดเลย ทำไมแบบเราแบบสายตายาวเร็วมากเลยอะ แป๊บๆทำไมใส่แว่นแล้วอะ แบบป้าป่าเขายังไม่สายตายาวเลย ถามเขาป้าป่ามองเห็นเหรอ ทำไมไม่เห็นไปตัดแว่นสายตายาวเลยอะ หรือเป็นเพราะสายตาสั้นมากป่ะคะ แต่ก่อนคือสั้นประมาณ 400อะค่ะ แล้วก็ทำเลสิกมา น่าจะเป็น 10 ปีแล้วหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยมาสายตายาวอะ ก็เลยกลับมาใส่แว่นใหม่เวลาจะแบบทำงานนะคะ
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out.
ก็ออกไปธุระแป๊บหนึ่งนะคะ ชวนป้าป่าไปทุกรอบนะป้าป่าไม่เคยไปด้วยเลยสักครั้งอะ มาที่อีออนนะคะ แล้วคือวันนี้แบบ เอ้า ร้อนอีกแล้ว งงไปหมด ตอนเช้าหนาว ตอนกลางวันร้อน กลางคืนหนาวอีก โอ้ย มาหาซื้อยาอีกแล้วนะ ยาแก้หวัด ไม่หายสักที อย่างยาเม็ดฟูละลายเสมหะที่เมืองไทยที่เบียร์เอามาให้ก็กินหมดแล้วนะ ไม่หายเลย จริงๆชอบกินยาไทยมากกว่านะ ยาญี่ปุ่นเหมือนกับกินแล้วไม่ค่อยหายเท่าไหร่ อย่างยาพาราก็แบบจะเอามาจากเมืองไทย อะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องซื้อตัวนี้อีกละ อ๋อ ย้ายขนมมาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ คือพวกนี้แบบขนมไม่มีอะไรนะ แพงที่กล่องบรรจุภัณฑ์เฉยๆ เหมือนเดิมนะคะ ซื้อเบอร์เกอร์คิงไปกินนะ เดี๋ยวกลับไปเร่งมือทำงานกันต่อค่ะ ไม่ค่อยมีเวลานะ เดี๋ยวกินบนรถเลย แล้วก็แบบซื้อไอติมมาด้วยค่ะ ก็เลยเอา ต้องรีบกินเดี๋ยวละลาย อันนี้ค่ะไอติม ลองชิมดูว่า soft cream ของที่นี่อร่อยไหม มาที่ GU กันต่อค่ะ
นี่นะกลับมาบ้านแล้วนะ แล้ววันนี้นี่นะต้องมา ประกอบชั้นทำเองได้ไหมอะ มาจะไปทำงานนะ ให้เร็วมาช่วยไหมเร็วเพื่อนเขามาหรือเปล่าเนี่ย นี่นะทำได้ไหมอะไม่ได้แน่ๆเลยว่าหมาโทรเรียกเร็วลงมา ก็มาทำงานต่อนะคะ แพ็คของ Costco ยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> แพ็คกันอยู่นั่นนะ มาให้เลโอมาช่วยหาของ ความใหญ่ยักษ์ของขนม Costco เนี่ยมันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยอย่างใหญ่ค่ะ แต่แบบคนอาจจะแบบดูในรูปอาจจะไม่รู้ว่าใหญ่ จริงๆคือใหญ่สุดๆ ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะหาถุงใส่ยังไง โคกระเฮ้ยไม่มีที่วางแล้วว่าทำไงดีลูก วางไว้ในนั้นได้ไหม <laughs> ไม่มีที่วาง วางไว้ในนั้นก่อน นี่ค่ะชั้นที่เลโอประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนี่นะก็จะได้วางของ อุ้ยน่ารักเชียวเนี่ย
まだ開くの。
คืองานก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ต้องพาทุกคนออกไปซื้อของเอออนก่อน เพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรเลย นมอะไรก็ไม่มีไข่ก็จะหมด นี่นะมันหนาวมากเลยนะเนี่ย แล้วหนูก็ใส่เสื้อดู โอ้โห ไม่มีความหนาวเลย ที่ประจำของบ้านมาก อีออนฟุโซ อุ้ย เนื่องจากที่บ้านไม่มีอะไรเหลือเลย ข้าวสารก็ไม่เหลือ <laughs> ก็เลยต้องมาให้เด็กๆกินวันนี้ที่นี่ก่อน เราต้องมาอุดหนุนร้านนี้เพื่อให้เขายังอยู่ <laughs> นี่นะวันนี้กินเป็นราเมงนะคะ เซ็ตใหญ่มากนะเนี่ย 1,000 เยนก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ได้เยอะเลย ของเลโอก็ร้านเดียวกันนะ ร้านอินเดีย อันนี้เป็นอะไรนะลูกโคเลนโซ คาเลผักโขมนะคะ จนเขาเปิดเพลงจะไล่แล้วคะเนี่ย <laughs> เขาปิด3 ทุ่ม ร้านเก็บกันหมดแล้ว ส้มเหรอ ส้มมันลดเยอะอยู่นะ แตงแพงมาก อันหนึ่ง100 เยนเลย ว่าลดครึ่งราคานะคะ เดี๋ยวก่อนครึ่งราคาแล้วยังแพงอยู่เลยนะเนี่ย ครึ่งราคาแล้วก็ยัง100 เยนสมัยก่อนอะ100 เยนเท่านั้นแหละ พวกขนมปังเป็นของที่ขึ้นราคาสุดๆอะ แล้วแบบโอ้โหลดราคาคืออะไร 5% เนี่ยลด 10% ไม่ได้หรอ ลดราคาแบบกักๆหมดเลยอะ นี่ครึ่งราคาค่อยโอเคหน่อย เมื่อกี้คนมายืนรอเขาเปลี่ยนป้ายเป็นครึ่งราคานะคะ แล้วก็ของหายไปอย่างรวดเร็ว ซื้ออันเนี้ยปลาที่ชอบกิน กลางคืนเขาก็จะแบบมาเตรียมแพ็คของเติมของกันนะคะเนี่ย หนูจะเอาแบบตัดกี่แผ่น 8 หรือ 6 เอา 8 เหรอลูก คือเขาก็จะต่างกันไป
148円です。
คือราคาเท่ากันหมด แต่ว่าต่างกันไปที่ไซส์นะคะ 8 แผ่น 4 แผ่น 6 แผ่น 5 แผ่น แล้วแต่ความชอบ อันนี้คืออะไรอะเนาะ เอามาแปะแล้วก็จะกลายเป็นช็อกโกเหรอ โอ้ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เมลอนปัง อ๋อ เอาไปวางปุ๊บเป็นเมลอนปังเลย
みんな
ไม่แพง
じゃあ、肉それなのさ。
เลือกลิปก่อนนะ เดี๋ยวนี้แบบมันหน้าหนาวอะ ปากแตก ต้องทาลิปลูก เนี่ยน่ารักเนาะ ลิปครีม
え、待って、潰れ、これ使っていいの？これ使っていい
อันนี้กลิ่นหอมแล้วก็น่ารักด้วยอ่ะ นั่นไง อันนี้ก็น่ารักเนี่ย
の？なんか、
เลือกด้วยความน่ารัก อันนี้อะไร hand cream กับลิปครีมเนี่ยต้องแบบคู่กันสำหรับใช้หน้าหนาวนะคะ นี่ก็ hand cream น่ารัก อันนี้ก็น่ารักอ่ะ อุ๊ย แพ้แพ็กเกจ เนี่ยสีฟ้าด้วยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ชอบอันนี้
なんでさ、そんな。あ、え、
เอาครีมอะไรมาทาหน้าลูก
何これ。ねえ、何してきたん？
ของผู้ชายหรือเปล่า
何これ。
ของผู้ชายอ่ะ
え、
อ๋อ มันเป็นพวกเมคอัพของผู้ชาย ผู้ชายใช้ได้ลูก โอเค
何これ。気持ち悪い。
มันเป็นเหมือนแบบรองพื้น โอ๊ย เล็บยาวมาก บอกให้นั่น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  นี่ 4 ทุ่มแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ไม่มีคน เหลือแค่รถเราอยู่ตรงนู่น นี่มันยืนทำอะไรรอกินขนมของใคร โอ้ยลินาลินามาบอกน้องกินขนมเหรอ หนูอย่ามาหลอกน้องสิดูสิทุกคนมารอขนมแล้วแบบไม่มีขนมให้อะขนมหมดเมื่อกี้ไม่ซื้ออะโอ้ยสงสาร
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ส้ม
มิคัง
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ มิかんส้มพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับじゃあね。
Ooh, there's something different about us. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. We're pouring cup after cup after.